ลูกเดียวครับลูกเดียว ลูกเดียวครับเออ เออ
งั้นเดี๋ยว อันนี้คือรอบสาธิตนะคะใน
สาธิตนะ
ค่ะสาธิตแล้วนะคะแล้วก็เข้าใจเกมแล้วก็กติกาแล้วเดี๋ยวเรายืนยืนแถวเป็นคู่เลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรายืนเป็นคู่นะคะเดี๋ยวเราจะมีสัญญาณนะคะ
อ่า ต้องส่งให้ถูกคู่ตัวเองนะครับเออส่งผิดคู่นี้ตัดแพ้เลยนะครับ
เลยนะคะ
อ่าคู่ใครคู่คนนั้นนะครับสามรอบใช่ไหมนะกรรมการ กรรมการครับสามรอบใช่ไหมครับ
รอบ
อ่า
สามรอบฮะ
กรรมการดูกองเชียร์รอบๆนะครับอ่า อ่านะครับทุกคู่พร้อมแล้วนะครับจะนับแล้วนะครับนับหนึ่งนับสองนับสามไปนะครับไปเลยครับ สีฟ้าทำไมไม่ไปลูกสีฟ้าทำไมไม่ไปนะครับ อ้าว อ้าวเออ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 เอาละครับ อ้าว เออ เอาละครับสีไว้พี่เนทได้กี่รอบนะครับได้กี่รอบนะครับไปได้กี่รอบนับด้วยนะครับได้กี่รอบนับนะครับเอาชนแล้วเอาชนแล้ว กี่รอบลูก เอาทำไมเดินยังอ่ะโอ้โห อ้าว นี่พี่เนทรำด้วยครับรำแรงเลย อ้าว เออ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  เอาขวาไว้ขวาไว้ขวาไว้ เออเอา กี่รอบแล้ว เก้า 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 รับด้วยอ้าว เฮ้ ที่ อ้าวครบยังครับครบแล้ว อ้าว ผลปรากฏว่าที่หนึ่งได้แก่ ที่หนึ่งได้แก่ใครอยากได้ที่หนึ่งก็ได้แก่เลยแก่ ก่อนเลยนะครับเออใครอยากได้ที่หนึ่งยกมืออ่าจะแก่ก่อนเพราะว่าเขาบอกว่าที่หนึ่งได้แก่แก่ก่อนเลยอ่าได้ตำหนึ่งได้แต่สีชมพูครับตบมือให้สีชมพูหน่อย ที่สองที่สองอันนี้เขาสตาร์ทหนึ่งสองสามสีฟ้ายังยืนอยู่เฉยเลยสีฟ้าสงสัยไม่เข้าใจนะครับที่สองใครครับกรรมการกรรมการไม่ทันบอกกรรมการส่วนใหญ่ได้ที่สองครับ
กรรมการต้องถามแฟนคลับค่ะว่าวันนี้ค่ะ
แฟนคลับครับ แต่แฟนคลับทุกคนผมว่าอยากให้น้องไปกับน้องเนทได้ที่หนึ่งที่สองใช่ไหมครับ อ่า อ่า เป็นว่าเที่ยวนี้เสมอกันตอนนี้เราเอาจริงเอาจริงเที่ยวเดียวอ่าเมื่อกี้ผมหลอกผมหลอกเล่นผมหลอกเล่นเมื่อกี้ให้เหนื่อยก่อนตอนนี้เอาจริงเที่ยวเดียวเท่านั้นครับเที่ยวเดียวเท่านั้นใครไวใครได้รางวัลใหญ่คือบ้านคุณเล่นเอาไปเลยครับที่อยากได้ อ่าผมจะมอบให้ท่านบริหารเองโทษนะครับขอใครได้นะบริหารนะมอบเงินบ่อยๆนะครับขอมอบเงินบ่อยๆนะครับเที่ยวเดียวนะครับเที่ยวเดียวขวางได้นะครับตัดได้นะครับเตรียมนะครับเตรียมตัวให้ดีสีฟ้าอย่างงนะครับลูกอย่างงงวิ่งไปตามที่เขาไว้สีแดงวิ่งไปตามที่เขาไว้สีดำเตรียมตัวเตรียมตัวนับหนึ่งสองอย่างครับอย่างครับ อย่างครับโอเคนะครับแค่นับหนึ่งสองนะครับเราจะนับถึงสามนะครับเตรียมตัวให้ดีเตรียมตัวนะครับให้เตรียมตัวหนึ่งสองสามไปครับ เอาแล้วครับมามาแล้วมาแล้วพี่มาแล้วพี่มาแล้ว ไปครับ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 เที่ยวเดียวครับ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 เที่ยวเดียวเฮ้ ผมบอกแล้วครับเที่ยวเดียวต้องสองคนนะครับเที่ยวเดียวต้องครบสองคนและแล้วลูกเราบ้านนี้ก็ตกรอบผมบอกแล้วถ้าเอาจริงสองคนนี้ยังไงที่หนึ่งที่สองคู่กันเลยใช่ไหมครับอ่าผมบอกตบมือดังนะครับตบมือดังให้ข่าวน้องไว้ขอน้องเนครับที่หนึ่งที่สองแล้วก็มีแฟนคลับโอเคเก่งมาก น่านะครับขอบคุณนะครับเกมแรกเราผ่านพ้นไปข้ามโลกปิงปองโตกันโอ้โหสุดยอดเป็นไงครับช้อนเราสะอาดนะครับหอมไหมครับอ่าขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่าเดี๋ยวเกมที่สองครับยังมีอยู่อ่า เอาครับเกมที่สองยังมีอยู่ เรากะว่าจะเล่นสักยี่สิบ